ตอนที่ 16ในฐานะนักเรียนท็อปสาขาเล่นแร่แปรธาตุฉันเก่งที่สุดในฝั่งนี้ โอ้ย แต่จุดอ่อนสำคัญของสาขาเล่นแร่แปรธาตุก็คือ พวกเราแทบไม่มี skill การต่อสู้ ถ้าไม่มี item หรือน้ำยาเวทมนต์อยู่ด้วย ดังนั้นนักเรียนสาขาเล่นแร่แปรธาตุเกือบทั้งหมด ถึงต้องมี item เวทมนต์ติดตัวเผื่อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปของแหวนหรือสร้อยคอ แต่ฉันไม่เคยคาดคิดว่าเด็กอัจฉริยะอย่างฉันจะต้องใช้ของพวกนั้นนี่นา นางหงุดหงิดชะมัด อย่าบอกฉันนะว่า เขาคาดการทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว เขาวางแผนทำให้โคมไฟแชนเดเลียตกลงมา แล้วร่ายเวทเพื่อสร้างกำแพงไฟ เพราะเล็งกระเป๋าของฉันงั้นหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่งั้นเขาก็ต้องเล็งเป้ามาที่ฉันสิ ไม่ใช่แค่กระเป๋า อีกอย่าง หมอนี่ก็แค่เอ็ดรอตเทเลอร์เองนะ ฉันยังพอมีของเหลืออยู่บ้าง ฉันจะอัดความสามารถในการต้านไฟกับเพิ่มความคลุ้มคลั่งเข้าไป แล้วก็อัดความแข็งแกร่งเข้าไปอีก ฉันจะร่ายเวทดับไฟเดี๋ยวนี้แหละ วาย ตั้งสติดีๆ ไอล่า ฮ่าฮ่าไอล่าอาจจะเก่งมากเรื่องความรู้เวทมนต์ แต่ถ้าเป็นด้านการต่อสู้ เธอก็ยังคงเป็นแค่นักเรียนปีหนึ่งทั่วๆไป ที่เพิ่งเรียนรู้เวทขั้นต้นเท่านั้น ไอ้ชั่วนั่นเอาแต่โจมตีไอล่าจนฉันเข้าไปใกล้มันไม่ได้เลย ไม่ใช่สิ ไอล่ากับฉันแทบจะขยับไปไหนไม่ได้เลยต่างหาก เทลี่ นายจะจัดการเขาได้ใช่ไหมยะ ถ้านายเข้าไปใกล้เขาได้ เอาละลุย มันไม่ใช่ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า แต่ฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันชอบความมุ่งมั่นนั้นนะยะ เอวิรา คิดถึงฉันไหมจ๊ะ หนูน้อยของฉัน อาจจะแค่แป๊บเดียว แต่ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ ดาบลม ดูเหมือนนายจะเตรียมการมาอย่างดีจริงๆปลดปล่อยเวทมนต์ แต่สายไปแล้วย่า น้ำยาสูตรพิเศษที่ทำจากดอกผีเสื้อกลางคืนกับเห็ดแอโร่รูทที่ถูกสับละเอียดและถูกอัดพลังด้วยคาถาปลดปล่อยเวทมนต์ ผลของมันก็คือจำกัดการปลดปล่อยมานา และทำให้สิ่งต่างๆที่สร้างจากเวทมนต์หมดสภาพชั่วคราว นายรู้ไหมยะว่ามันหมายความว่ายังไง นายก็จะกลายเป็นนักเวทที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ยังไงล่ะ เลิกทำตัวหยิ่งยโสได้แล้วย่ะพวกเรามีนักเรียนสาขาการต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวกับเราเชียวนะตอนนี้แหละเทลี่เอ็ดรอดเทเลอร์ เขากำลังวิ่งหนี กลิ่นนี้น้ำมันหรอตลกและพวกเราอยู่ในหอพักออฟฟิลิสนะถ้าเกิดไฟมันลุกลามไปตามทางเดินจนวอดวายทั้งหอพักคนอื่นจะตายกันหมดนะยะ ฉันสามารถฟันทะลุไฟต่างๆด้วยท่าคมดาบแห่งธาตุไม่ว่าไฟมันจะเกิดจากเวทหรือน้ำมันก็ตามน้ำยาจะมีผลแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นด้วยดังนั้นก่อนที่คนอื่นจะได้รับบาดเจ็บฉันจะจบเรื่องนี้เอง เดี๋ยวเทลี่หน้าต่างมันถูกเปิดออกมาพอให้ควันไฟมันระบายออกไปได้และดูเหมือนพรมกับสิ่งของอย่างอื่นที่ติดไฟได้ถูกจัดเก็บออกไปหมดจนไฟไม่มีทางลุกลามไปมากกว่านี้แล้ว เห็นชัดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในแผนของเอ็ดรอดเทเลอร์ที่คำนวณมาอย่างดี เดี๋ยวก่อนเทลี่ เขาใช้ธนูได้หรอแต่ฉันก็บล็อกได้ เขาไม่ได้เล็งมาที่ฉัน ตอนนี้ไอล่ายังใช้เวทป้องกันขั้นพื้นฐานไม่ได้เลยไอล่า เกือบไปแล้วฮ่าฮ่า Claw Fingers เครื่องมือวิศวกรรมเวทมนต์ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถดึงวัตถุขนาดเล็กใดๆเข้ามาหาตัวได้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนขอแค่ยังอยู่ในระยะที่มองเห็นเดี๋ยวนะลูกศรนี่มันมีลูกบอลผ้านุ่มๆแทนหัวลูกศรเขาออมมือให้พวกเราหรอเดี๋ยวเทลี่ระวังเขายังมีลูกเล่นอื่นเหลืออยู่อีกแน่ เสียงนั้นมาจากชั้นสองหรือเปล่านะพวกเราจะตายกันหมดถ้าอยู่เฉยๆนะไฟ บทที่ 2 การบุกยึดหอพักโอฟิลิส บอสประจำชั้นที่ 2 คลีเวียส จอมหลอนหนีออกมาจากห้องได้สำเร็จแล้ว เฮ้อ ในที่สุด ฮะ อะไรกัน นี่มันบ้าชัดๆ นายมีเหตุผลอะไรถึงกล้าทำบ้าได้ขนาดนี้ เกลียดชะมัด ฉันรู้สึกเหมือนพวกเรากำลังเล่นไปตามบทที่เขาวางเอาไว้ ไอการต่อสู้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ถ้าเขาตั้งใจจะขวางพวกเราจริงๆ เขาคงลอบโจมตีโดยการทำให้โคมไฟแชนเดเลียตกใส่พวกเราแล้ว แต่นี่เขานั่งโชว์ตัวตรงๆรอพวกเราเลยนะยะ แล้วระหว่างการต่อสู้เขาไม่ลังเลหรือมีท่าทางอ่อนหัดแม้แต่นิดเดียว บางสิ่งบางอย่างผิดปกติ พูดจบยัง โอ้ย ถ้าจบแล้วก็หุบปากแล้วขึ้นไปชั้นบนได้แล้ว ฮะ เมื่อกี้นายเพิ่งต่อสู้เอาเป็นเอาตายเพื่อขวางทางพวกเราไม่ใช่หรอ ทำไมนายถึงออมมือให้พวกเรายะ เธอหมายความว่ายังไง เอวิรา เขาออมมือหรอ เขาน่ะนะ ออมมือให้พวกเราเนี่ยนะ ฉันไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแน่ย่า ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ ทำไมนายถึงออมมือให้พวกเรา กิฟติดผมรูปดอกพลับเป็นสิ่งที่เด็กสาวตัดสินใจเลือก หลังจากที่ครุ่นคิดพิจารณาตัวเลือกต่างๆ ไม่มีใครควรล้อเลียนความทุ่มเทอันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเธอ ถึงมันจะเป็นเพียงความเข้าใจผิด แต่เธอก็มีสิทธิ์ที่จะนึกฝันในสิ่งที่เธอต้องการ แต่ช่องว่างระหว่างความฝันอันแสนสุขกับความจริงอันโหดร้ายช่างน่ากลัวเหลือเกิน เด็กหนุ่มที่เธอจินตนาการว่าจะปรากฏตัวที่สวนกุหลาบในชุดหล่อเนียบสุดเท่กำลังนั่งอยู่บนพื้นจมกองเลือดของตัวเองหลังจากถูกลอบทำร้ายจากพวกคนชั่ว โอ้ พวกเธอ กำลังทำอะไรกันอยู่จ้า คุณผู้ชมจบได้แบบค้างคามาก เยนเนก้าสาวผมชมพูก็ช่างเข้ามาได้จังหวะจริงๆ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนี่ย คุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ